โอ้ ยังไงยังไง สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรอบบ่ายของวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะคะที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันยังไงกันเนี่ย เมื่อเช้านี่คือ ฝนตกหนักมากนะคะ อ่ะ ตอนนี้สองแอดก็พากันไปทานข้าวนะคะ ทานข้าวเที่ยงนะคะ แล้วก็กลับเข้าที่ อ่า โคกหนองนานะคะ ฝนหยุดตกแล้วนะคะ ตอนนี้นุกก็ โอ้โห ปรับตัวไม่ทันจริงๆ เมื่อเช้านี้ไม่มีแสงแดดเลย มืดฟ้ามัวดิน ทั้งฟ้าร้องฟ้าแลบ ตอนนี้คือแดดออกแล้วนะคะ เรารู้สึกว่า เริ่มจะร้อน <laughs> จะบอกว่าเริ่มจะร้อนนะคะ มันยังไงกันเนี่ย บ่ายนี้นะคะ ตอนเช้าฝนตกแรงมากนะคะ ตกตลอดเลย แต่ว่าตอนบ่ายมาคือฝนหายแล้ว แต่ยังคงมีมวลน้ำมหาศาล ที่ไหลยังกับลำธารนู่นนะคะ น้ำที่ไหลเอ่อจากสระนะคะ นี่ว้าว แดดออกแล้วครับพี่น้อง พร้อมจะลุยงานต่อหรือเปล่า
ก็เริ่มด้วยการ
พี่นุกมานะเห็นเขาจัดเริ่มจัดตลาดยังคะ มาทางนู้น
เอาลวดนะคะมามัดก่อน นะ
No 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 no
ยังไม่เห็น
ฮะ
สงสัยจะแตกสลายแล้วตลาดนัดใช้วันนี้
โอ้แดดเพิ่งออกเขากำลังจะมา
มาถึงปุ๊บนะคะ พี่ๆก็เรียกทานส้มตำ ใครเป็นคนซื้อมา
นั่นน่ะอร่อยนั่นน่ะ
ใครเป็นคนซื้อมาคะเนี่ย
ตำเอา
ตำเอา ลูกทายเลยว่าต้องเป็นแม่ต๋อมตำแน่เลย
พี่มานา
พี่มานา
นั่นนะ
ต้องปืนน่ะไปเห็น
โอ้
การต่อลวดลวดนะ
มันใช่เปล่าเนี่ย มันแม่นบ่เนี่ย
การการเป็นคนตำ
จะบอกว่ารู้แล้วว่ะ
มันใช่หรือไม่พี่มานา
พี่มานาตำเมื่อวานนี้
ต้องทำตรงไหน
อื้อหือ
ใส่ตรงที่นึ่ง
มาถึงก็มีส้มตำให้เราทานนะคะ แก้ง่วง
เมื่อเช้ามันสาด
ท่านี่ไปบอกกับไวไฟอ๋อ
โดนตาม
เดี๋ยวนุกจะชิมนะคะ
ที่โทรหาพี่นะ
อืมอืม
แล้ว
ทำแบบนี้
มา
ทีนี้มันก็
บอก
ขึ้นมา
ไม่ค่อยนั่นไง
มามาจับตรงนี้ด้านนี้มาจับด้านนี้
แกเลยเดินไปที่บ้านพี่แกบอกว่า มันมีโน่นนี่นั่นมานั่นแกรู้เลยนะ
โอ้น้องปอนเป็นลูกมือวันนี้
แล้วตอนนี้ก็ไปอยู่นั่นแล้ว
โอ้เอฟ
ท่านี้รู้แหล่งแล้วมันไม่ไกลอ่ะ
ซี น้องปอนอยู่นี่กล้องไม่เห็น
โอ้แสดงว่าเมื่อคืนแกก็ไปโน่นมาเหรอนะ
ก้าวมาหมุนแล้ว
เมื่อคืนก็ไปโน่นมาเหรอ
มา
อือ
นะ
นี่
หือ
ไปโหลดคลิปโหลดอะไรที่โน่นป่ะ
อือหือ
ไม่ ไปไหนก็ไม่รู้แกไป
น้องปอนนะ
เพราะว่าตอนนั้นปุ๊บแกขับมาทางเนี้ยที่ตรงเลาะเลาะเลาะคลองมานี่ก็
เป็นตัวช่วยนะเอฟ ซี
อย่าบอกใครเชียว
น้องปอนก็คงยืดได้แค่นี้นะ เอฟ ซีเพราะว่าน้องปอนตัวไม่สูงนะ
ตาม ได้จุดแปดแล้ว
เปลี่ยนมุมใหม่
ไป
ก็เป็นภาคต่อของเมื่อเช้านี้
เอา
แอนไป
นะคะ
ก็เอามาหลอกให้แล้ว
ก็คงจะเท่ากับน้องปอนนี่แหละ
ฮะ
ลุงพลอนุมัติแล้วนะคะ
แต่แบบว่าทางบ้านเออ
โอ้ไม่รู้มุมเยอะ
แต่ไม่กล้ารบกวนคนอื่น
ดู ไม่ได้ก็นั่งอยู่
ไม่ได้
ไม่กล้ารบกวนคนอื่น
ว่าใส่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ เอฟ ซี เนาะ
กันศาสตร์นะคะ
แต่วันนี้นะแกบอกว่า
คิดว่านะ
อยู่บ้านอ่าเสียบไวไฟไว้ไหมเสียบไว้อยู่
น้องปอนสู้สู้
ถ้าถ้าถ้าตรงหนูอ่ะมันใช้มันไม่ค่อยถึง
ไม่ถึงลอง
เออไม่ถึงถ้าไม่งั้นเราคงจะมาใกล้ๆ
อืมพี่ชิดสวัสดีค่ะพี่ชิดสวัสดีค่
ครับผมมาเด็ก
โอ้เสียดาย
ะ
พอวันนั้นปุ๊บมันจะได้แบบว่าหรือปุ๊บ
ไม่กันเหมือน ขอแป๊บเดียวเอาไอ้นี่ เอาไอ้นี่เอาโปรสองร้อยก็ได้
แต่ แต่จะว่าไปอ่ะเน็ตมือถือมันก็
เมื่อลุงพลอนุมัติ พ่อพงจัดให้
เออ มันก็ไม่มีปัญหามันก็โอเค
ไวยิ่งกว่าฟาสแปด
โอ้ติดแล้วนะ เอฟ ซีข้างหนึ่ง เหลือข้างหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นไวไฟด้วยเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยเนาะพี่นี่
เอาอันนี้ค่อยจะถึงเหรอ
มันได้เด้
ขอให้มีคลิปสักร้อยคลิปเหมือนกัน
ใครจะได้คลิปร้อยคลิปนะ
ไม่ใช่พูดถึงว่าพูดถึง Wi-Fi พี่นี่เราก็บอกว่า
อ่า
ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันมี Wi-Fi มันเร็วเนาะพี่นี่บอกใช่เราพี่ก็เลยบอกว่าให้มันมีสักร้อยคลิปเนาะพี่นี่แบบโหลดแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่ขนาดช่างพงขึ้นเก้าอี้นะยัง
ร้อยคลิปนี่คือ
ยังไม่ถึงข้างบนเลยฮะอย่าคิดถึงว่าเราเลย
ถ่ายสองนาทีนี้ถึง
แต่จริงๆไม่มีคลิป
เราก็คงไม่ถึงเหมือนกัน
จะเอาอะไร
ขนาดช่างพงสูงนะฮะใส่เก้าอี้อีก
อ่ะพ่อพงจัดให้นะคะ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ตอนนี้พวกลุงเขาไม่ได้มากันเหรอ
มาจับ
อืม
หรือเขาไปไหนกันล่ะ นอนนอน ไม่นอนอยู่ไหนเสียง
ที่นี้สวัสดีค่ะ
ก็มันเหมือนกันเสียง ไม่รู้
อยู่ไม่รู้
เขาอ๋อนอนบ้านโน้นเหรอแล้วก็นอนอยู่ตรงนี้แล้วก็ส่งเสียงดังก็ต้องมา
นี่ไงถังน้ำแข็งเนี่ย
เช้าฝนตกเยอะเนาะ
แม่ลุงไปไหนคะ
อยู่ในบ้าน
พี่พี่พี่มานานยังพี่มาที่ตอน
อ๋อโอเค
ดูก่อน
ตอนฝนตกหรือยัง
ลุงไปพักนะคะ อยู่ในบ้าน
ดูก่อน
เอาพี่มาตอนนั้นเลยเหรอ
ก็ให้กำลังใจพ่อพงกันนะคะ
อืม อืม
ฮึบ
อ๋อติดความเบาอยู่แล้ว ตามใจ โอ้โห
ติดผ้าใบ
ไม่อะไรหรอกป้าแม่
ไว้
ติดกันศาสตร์กันค่ะ บ่ายนี้ ตอนแรกก็แอบคิดอยู่นะคะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วว่าฝนคงตกทั้งวันแน่เลย
ทีนี้
ผมก็เพิ่งมาครับฝน
ที่ไหนได้นะคะช่วงบ่ายนี่
ฝนเพิ่งหยุด
ที่ว่าเที่ยงสามโมงคิดว่าไอชิดมาคนเดียว
คือฝนหยุด ที่ก้าวมานี่ฝนหยุดเลย
อืมมาตอนฝนหยุดนี่แหละ
น่าจะถ้าถ้าถ้ามาตอนเช้านี่แบบจะดีมาก ฝนน่าจะหยุด
รออันนี้แหละรอมันหยุดเดือนยังมา
อืมมัน
น่าจะงั้นไปอีกหน่อยนึงละถ้าขยับได้มันจะบางตรงนี้เลย แล้วมันไม่มีที่ให้
สภาพอากาศในวันนี้ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนตก พวกเรานี่คือ คล้ายจะง่วงนอน <laughs> และคล้าย
ไม่คล้ายแล้ว
เนี่ยทุกคน
เหมือนจะเป็นลม
ไม่คล้ายเลยลูกเอ้ย
ถ้าใบมันก็จะยาวลงมาถึงจบ
ตอนเช้า
คือมันง่วงไง
ง่วงนอน
มันง่วงเลย
ตอนนี้ช่างพงไม่รีรอช้าติดแล้วนะ
บ่ายมาคล้ายจะเป็นลม <laughs> เย็นมานี่คือน็อกนะคะ
เอฟ ซี ทุกท่าน ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ
เมื่อวานเนี่ย
ไม่
คะ
ที่ที่ไปแบงก์
ไหวนะคะหลับ
อย่าลืมกดไลค์
อะที่
ปุ๋ยเลย
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ไอ้นี่ ที่ว่าไอ้ที่มือถือหนูว่า
ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ที พี Coffee ที พี
มันเป็นอะไรไม่รู้มันล็อกรหัสล็อกอะไรนั่นนะ
กินด้วยนะคะ
หืม
ไปกับพยาบาลน่ะ
พี่เหน่งเดินมาฮึบฮึบฮึบ
หนูนั่งนอนแล้วหนูจะตกเก้าอี้อ่ะเหมือน
เสร็จแล้ว
นั่นนะบ้านม่วงเนี่ย มันต้องไปที่เคาน์เตอร์
น่าจะเดินมาครัวกลางนะคะ
มันเป็นอะไรบ่อยรู้ธนาคารกรุงเทพอ่ะแล้วมันไปทำอะไรใช้ได้กลับมาเป็นอีกแล้ว นั่งง่วงง่วงมาก
มันมีอย่างเนาะ มีบันไดเนาะ
มันล็อก
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ
ใช่มันเป็นอะไร
แล้วก็ฝากชมคลิปให้กับทุกคนที่
เขาก็สอนให้ทำ
อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ <laughs> อาจจะแบบไม่ได้มีคอนเทนต์มากมายนะคะในวันนี้
เป็นบ่อย
แต่ว่าก็โดยพี่ๆน้องๆแม่ๆนะคะ พวกเราก็อยู่เป็นเพื่อนกันพูดคุยกันนะคะ
วันศุกร์
แล้วก็
ใช้ไปได้
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ให้ลุงพลแล้วก็พวกเราได้พักอีกหนึ่งวันเนาะ ก็ฝาก ที พี Skin ที พี Coffee นะคะ เสื้อองค์ปู่ปาริจิตด้วยนะคะ แอดไลน์ ที พี Skin Official นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
มันไม่เหมือนกัน